จาก Interlaken นะครับ เรา check out ประมาณ สิบ โมงจากอพาร์ตเมนต์เรานะ จะเดินทางไปยัง Zermatt เนี่ย แอปที่สำคัญก็คือที่เราใช้คือ ตัวเจ้าตัว เอส บี บี ตัวนี้เนาะ เป็นการเลือกการเดินทางนะ ตอนนี้เราเห็นว่าการเดินทางจาก Interlaken ไป Zermatt เนี่ยมีสอง stop นะ ต้องเปลี่ยนสถานี สอง ครั้งทุกอันเลยฉะนั้นเราจะเลือกที่ สิบเอ็ด โมงตรงนี้นะครับ ด้วยรถไฟ ไอ ซี แปดสิบเอ็ด นะ ไอ ซี จะเป็น Intercity นะ รถจะไม่จอด สถานีเล็กๆเนาะ แต่ถ้าเป็น อาร์ อี อย่างนี้นะ ถ้าขึ้นไปแล้วจอดทุกสถานีนะครับ ระยะเวลามันจะต่างกันนะ เราจะเลือกตัวนี้ครับผม ไอ ซี แปดสิบเอ็ด นะ ก็เข้ามาดูกันคือจาก Interlaken Ost เนี่ย มันจะต้องมาเปลี่ยน สถานีที่สเปียสหนึ่งครั้งนะครับผม ยี่สิบสอง นาที ยี่สิบสอง นาทีถึงสเปียสนะ จากสเปียส เราจะต้องไปเปลี่ยนที่วิสอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตรงนี้เท่าไหร่อ่ะ สามสิบหก ถึงก็อีกประมาณ สามสิบกว่านาทีนะฮะ หมดไปแล้วหนึ่งชั่วโมง และจากวิสจะต้องเปลี่ยน อ่า เปลี่ยนรถนะครับ เปลี่ยนรถไฟมาขึ้น อาร์ อี ตอนนี้จะเป็นระหว่างเมืองแล้วนะ จะวิ่งไปถึง Zermatt ก็ สิบสองถึงสิบสาม อีกหนึ่งชั่วโมง ก็ใช้ เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆนะครับนี่ ช่วงหลังนี้จะเป็นรถไฟเราระหว่างอะไรนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ ซี นะ ไม่ใช่ เนี่ยมันก็จะจอดทุกสถานีอะนะ ก็จะเดินทางลำบากนิดนึง เรามีกระเป๋าเดินทางด้วยก็ค่อนข้างจะขลุกขลักนิดนึงนะ อ่ะ ไปดูกันว่าเดินทางไปถึง Zermatt แล้วจะเจอเมืองที่สวยงามอย่างไรบ้างนะครับผม
สำหรับเพื่อนๆที่เดินทางมา Zermatt นะครับ ลงรถไฟตรงที่สถานีแล้วก็เดินตรงมาทางหัวรถจักรเลยนะ ทางด้านหัวเลยแล้วก็ออกสู่ถนนกลางเมืองนะครับผมเลี้ยวซ้ายออกไป แล้วก็จะเจอสถานี Gornergrat ที่จะขึ้นไป Gornergrat นะนะ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ นะครับผม อ่ะเรามาถึง Zermatt ตอน บ่าย บ่ายหนึ่งกว่าๆเกือบบ่ายสองเนาะ ไปตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาเช็คอิน เราก็จะ ไป hiking สักพักหนึ่ง หาเส้นทางด้วยว่า จะไป ขึ้นเขา Gornergrat ทางด้านไหนยังไง โอเค ชุดแดงเหมือนเดิม คืออากาศที่นี่ก็เย็น แล้วก็อย่างเมื่อเช้าจะเปลี่ยนชุดแล้วล่ะแต่ว่าฝนตกชุดนี้มันกันน้ำได้นะ ก็เลยต้องเล่นชุดนี้เหมือนเดิม เพราะว่าบางทีอะ ถ้าฝนตกหนักอะเราต้องคุมกระเป๋าเราด้วยไง ก็ต้องเล่นชุดนี้แหละ โอเค เดินครับดูในกลางเมือง Zermatt นะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ Zermatt เป็นตำบลดีกว่านะเป็นเมืองเล็กๆนะแต่คลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวแหละก็คงเหมือนปายอะนะอารมณ์พอๆกับปายอะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นตรงเลยนะ ตรงมาจากสถานีรถไฟเลย คือออกจากสถานีรถไฟเราเลี้ยว เราเดินตรงมาตรงหัวรถไฟแล้วก็เลี้ยว เลี้ยวอะไรอะเลี้ยวซ้ายออกมาเลี้ยวซ้ายออกมาก็จะเจอถนนเส้นนี้ เป็นเส้นเมนเลย น่าจะเป็นพวกร้านอาหารล่ะซะเป็นส่วนใหญ่ เราก็ต้องไปหาอาหารที่กินง่ายๆน่าจะเป็น ฮอทดอกเมื่อกี้เห็นอยู่ โอ้ souvenir นี่คืออะไรเครปหรือเปล่า Little Bar ขายอะไรวะ ไปแล้วเนาะ ไปหาของที่กินง่ายๆดีกว่า โรงแรมนี้สวยอะ มองคลาวินพลาซ่า อุณหภูมิที่นี่เก้าองศา สบายๆเวลา สิบสามห้าเจ็ด นี่ร้านอาหารญี่ปุ่นในตำนาน ที่เข้ามาทีหมดเป็นหมื่นนะ จากดูรีวิวของเกาหลี เด็กเกาหลีชอบกินอาหารญี่ปุ่น อืมกุชชี่สวอชร้านนาฬิกา พาเพื่อนๆดูไปด้วย มาคนเดียวชินกับการพูดคนเดียวอยู่แล้ว พูดไปเดี๋ยวก็เจอคนไทยอยู่ เมื่อกี้ตอนมาก็เจอมากับเพื่อนคนไทยนะ ชื่อน้องหนิง อ่า เพื่อนร่วมทาง เดี๋ยวขอดูนาฬิกาก่อน โอ้อันนี้ souvenir อืม มี souvenir หลายๆอย่างนะให้เพื่อนๆดู เผื่อมาจะสนใจตัวไหนบ้างนะ ดูๆไว้ก่อน เออ อ่ะ กวาดให้ดูทั้งหมดเลย เนี่ยอันเนี้ยอันนี้ก็ชอบแต่ เป็นคนไม่ได้กินเหล้านะ ซื้อไปฝากใครดี ใส่เบียร์ไม่พอ <laughs> กระเป๋า Switzerland ไม่รู้ว่าใบเท่าไหร่ ถ้าถูกๆก็น่าใช้ใช้นะไม่มีราคาเลย เดี๋ยวดูนาฬิกานาฬิกามีราคา อ๋อหมุนไม่ได้อีก หมุนได้ป่าวะ ผู้หญิง นาฬิกาผู้หญิงอยู่หน้าร้าน ทิโซ ทิโซ สี่ร้อยกว่าเหรียญเจ็ดร้อยกว่าเหรียญ ตัวนี้ห้าร้อยกว่าเหรียญสองหมื่น เก้าร้อยเหรียญนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยสี่หมื่น ก็ร้านรวงต่างๆนะโรงแรมส่วนใหญ่จะเป็นโรงแรมล่ะ กีฬาที่นี่ก็คือสกีแน่นอนครับแล้วก็ไฮกิ้ง รองเท้าจะขายดี เดี๋ยวไปดูที่มีคอนเสิร์ตอะไรเสียงสนั่นหวั่นไหว เออ ตายแล้ววะแลกแบงค์แลกตังค์ที่ไหนวะ กินอะไรไม่ได้เลยแต่ของเล็กๆ เออ มาเต้นคือร้านกาแฟ เอาละ งานนี้ลืม ลืมแลกตังค์ ไม่มีตังค์แล้วกินยังไงล่ะตอนนี้ ไปดูดิมีคอนเสิร์ตอะไร คอนเสิร์ตอยู่ตรงนี้ อืม ก็เป็นกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวเนาะ ต้องเรียกคนเข้ามาเที่ยวแหละ ไปหาอะไรกินที่มันต้องใช้การ์ดได้ดีกว่า แมคโดนัลล์เจอแล้ว แมคโดนัลล์ รอดตายแล้วกู นู่นคือสถานีรถไฟ สถานีรถไฟอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเข้าไปแมคโดนัลด์ก่อน โอ้ เชียร์เวสเชล ก็ ต้องบิ๊กแม็กแล้วครับเพราะว่าไม่มีตังค์เงินสด อยู่ตรงนี้เลยออกจากสถานีรถไฟก็มี จะต้องนั่งรถไฟไปขึ้นกระเช้า นะต้องซื้อตั๋วที่นี่นะเข้าไปซื้อตั๋วที่นี่ก่อนได้เลยอ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปดู ก็ใช้สวิตพาสก็ไม่รู้เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะ แต่เสียตังค์อยู่แล้วตรงนี้ นี่เข้ามาในนี้ก็อบอุ่นหน่อย นะครับผม ก็ซื้อตั๋วที่นี่แล้วก็รอขึ้น นะครับถ้ายังไม่ขึ้นตอนนี้พรุ่งนี้เช้ารอบแรกเจ็ดโมงครึ่ง นะครับผม จากพยากรณ์อากาศแล้วพรุ่งนี้ควรจะขึ้นตอนเจ็ดโมง ครึ่งเลย ไม่งั้นรอต่อไปฝนจะตก ไปเราเดินกลับไปเช็คอินก่อน ตอนนี้ก็คือ อ่า สามโมงสิบนาทีแล้ว แล้วพรุ่งนี้เช้าเจ็ดโมงก็น่าจะต้องเช็คเอาท์แล้วฝากกระเป๋าเลย เพราะเราอาจจะกลับลงมาไม่ทัน เดินมาถึงหน้าโบสถ์ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะ แต่ก่อนเป็นโบสถ์ละแล้วก็นี่เลยครับเลี้ยวขวาซอยนี้ เดินไปหน่อยเลี้ยวขวา ซอยนี้ ดูตรงนี้ไว้เป็นสัญลักษณ์ Victor Contemporary Art Gallery เราเดินขึ้นเนินไป นี่ครับพอมาถึงแยกนี้ เจอนี่ครับ House Zermatt เลี้ยวซ้าย Push.
Hello. Check in please. ก็มา room tour กันหน่อยนะครับผมนี่ห้องเราหมายเลขสองสามห้านะขึ้นมาชั้นสามขึ้นลิฟต์มาลิฟต์ขึ้นได้หนึ่งคนกับกระเป๋าหนึ่งใบ นี่นะครับราคา หกพัน กว่าบาท ก็ได้สองเตียงแบบนี้ มี ทีวี มีอะไรอีก กระจก เออนี่ก็คือ ตู้เสื้อผ้า คือที่นี่ก็จะชอบทำแบบวินเทจนะนะ อ่าสวิตเป็นประเทศเก่าแก่มั้งเนาะ ก็จะชอบอะไรแบบวินเทจวินเทจนะเสื้อผ้า ไม้แขวนเสื้อเพียบ แทบจะไม่ต้องแกะใช้เลย มีเซฟให้นะ ก็ไม่ได้ใช้พรุ่งนี้เช็คเอาท์แต่เช้า อาหารเช้าเริ่มเจ็ดโมงแต่เราอยากจะไปขึ้น Gornergrat อาจจะไม่กินอาหารเช้าหรือเปล่ายังไม่รู้เลย หรือรีบๆกินขึ้นเที่ยวเจ็ดโมงครึ่งทันเปล่าไม่รู้ โอเค เราในนี้ยังไงวะ อ๋อ ไม่ต้องใช้การ์ดแตะ หรือว่าเปิดประตูแล้วดับวะไม่น่าใช่ อ่ะช่างมันก่อน เออไม่มี air condition อ่ะโอเคแค่นี้ก่อน
ชีวิตวันนี้ที่ Zermatt รันทดเหลือเกิน ไปซื้อข้าวมาจากคูปนะคือข้าวเนี่ยมันต้องอุ่นนะในสเปคมันต้องอุ่นที่สี่นาทีนะอาจจะเป็นไมโครเวฟนะ เพราะว่าข้าวเนี่ยมันไม่สุก เขาจะให้มาสุกอีกทีตอนที่เราอุ่นนะนะแต่พวกพวกเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้มันสุกมาอยู่แล้วนะ มันต้องมาทำให้ร้อนขนาดสี่นาทีเหมือนกับเราหุงใหม่อะ แล้วมันจะสุกพอดีข้าวนี่ยังเป็นตัวตัวแข็งๆอยู่ แล้วที่แน่ๆซื้อมาเนี่ยที่โรงแรมไม่มีไมโครเวฟเลย <laughs> กินข้าวเย็น ไม่ใช่ไม่ใช่กินข้าวเย็นตอนเย็นนะคือข้าวมันเย็นนะเย็นมันแช่มันในตู้เย็นนะ <laughs> เฮ้ยแต่ชีวิตกินง่ายอยู่ง่ายอยู่ที่ไหนก็ได้นะ แล้วก็ไอเนี่ยถูกถูกพอกับน้ำ ก็กินได้กินได้ทุกวัน นะ <laughs> เดี๋ยวก่อนขอฝืนกินตรงนี้ให้หมดก่อนแล้วก็พรุ่งนี้โรงแรมมีอาหารเช้าแต่ต้องรีบตื่นตะมืดตะดึกเลยนะ เพื่อจะไปถ่ายยอดเขา materhorn เพราะว่าวันนี้อากาศปิด ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้ช่วงพระอาทิตย์ขึ้นแสงจะฉาบไปที่ยอดเขา materhorn อย่างที่หวังไว้หรือเปล่านะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองไปตื่นแต่เช้านิดนึงไปถ่ายแล้วก็ ขึ้น Gornergrat ช่วงเจ็ดโมงถึงแปดโมงเลยเพราะว่าพรุ่งนี้ฟ้าจะเปิดอยู่แค่ครึ่งวันหลังจากนั้น ฟ้าจะปิดฝนจะตก เราจะถอนตัวจาก Zermatt กลับไปที่ซูริกเลย ภายในวันพรุ่งนี้ ตรงนี้ก็เป็นสถานีรถไฟนะครับผมอยู่กลางเมืองเลยนะฮะมาถึงเพื่อนๆก็จะออกจากสถานีรถไฟก็จะมาเจอ Gornergrat Bahn ซื้อตั๋วที่จะขึ้นยอดเขา Gornergrat นะครับผม สภาพภายในเมืองเป็นเมืองที่น่าเดินเล่นนะ ตึกรามบ้านช่องคืออาคารสวยมากนะครับผมแล้วก็ไม่ใหญ่มากสามารถจะเดินเที่ยวรอบๆเมืองได้ นะครับอันนี้ก็คือเดินมาทางด้านที่พักของเรานะจะอยู่ใกล้ภูเขาโอบล้อมด้วยภูเขาตึกตรงนี้ผมว่าสวยมากนะครับผมน่าเดินเล่นมากนะครับร้านตรงนี้คือร้านเครปในในตำนานนะที่คนรีวิวแล้วคนมาซื้อกินกันเยอะมากนะต่อแถวเนี่ยดูดิยาวเหยียดเลย นะครับแต่ว่า รุ่งอีกวันเขาจะปิด อ่าตรงนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่มี ภูเขาโอบล้อมเลยนะเมือง Zermatt เนี่ย โบสถ์หลังนี้สวยมากผมเข้าไปนั่งข้างในแล้วเผอิญรูปที่ถ่ายไว้ถูกลบซะก่อน คือลบผิดนะฮะโบสถ์โบสถ์สวยมากจริงๆนะเข้าไปสงบมากนะครับอันนี้ก็จะมีพวก รูปจุดไว้ให้ถ่ายรูปนะครับผมพรุ่งนี้เราจะขึ้น Zermatt กันเอ้ย ขึ้น materhorn